สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับทุกคนสู่ช่อง A สาย Warp นะครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหมเอ่ย เห็นปกคลิปแล้วใช่ไหมครับ ครั้งนี้เอก็จะพามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์นะครับ มีใครรู้จักที่นี่บ้างกับพิพิธภัณฑ์ครุฑ ที่นี่ตั้งอยู่บริเวณนิคมอุตสาหกรรมบางปูสมุทรปราการนะครับ จะเปิดให้เข้าชมเพียงแค่วันละ 3 รอบ ซึ่งจะมีแค่ศุกร์กับเสาร์เท่านั้นนะครับ และต้องลงทะเบียนมาล่วงหน้าด้วยนะ แต่ถ้าใครเดินทางมาไม่เป็น หรือไม่มีรถนะครับ ก็สามารถ แจ้งความจำนงตอนแบบฟอร์มที่ลงทะเบียนเข้าชมได้นะครับ ว่าขอใช้บริการรถตู้นะครับ เขาก็จะมารับส่งที่สถานีรถไฟ BTS สถานีเคหะนั่นเองครับ ซึ่ง A ก็ลง ทะเบียนเหมือนกันนะครับ โดยที่ใครที่สนใจที่จะมาท่องเที่ยวนะครับ และใช้บริการรถตู้เนี่ย อย่างเช่น รอบแรกเนี่ยจะเป็นวันศุกร์ใช่ไหมครับ ก็ต้องลงทะเบียนนะครับ แจ้งความจำนงจะใช้บริการรถตู้ตั้งแต่ก่อนเวลา 10 โมงของวันพฤหัสนะครับ ล่วงหน้าอย่างน้อยก็คือ 1 วันนั่นเอง และตอนนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่ารถตู้มาถึงหรือยังนะครับ โดยที่นัดเอาไว้กับรถตู้ว่าเป็นทางออกที่ 3 ของสถานี BTS เคหะ ไม่รู้ว่าพิพิธภัณฑ์ครุฑจะเป็นไงบ้างไปกับ A ครับ A ใน A สาย Warp พิพิธภัณฑ์ครุฑครับไป ไปพิพิธภัณฑ์ครุฑใช่ไหมครับ ตรงไหนตรงนี้เลยไหม ครับสวัสดีครับ
ขอกล่าวต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับ สู่ช่อง A สาย Warp กับ A คนเดิมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ พี่ๆน้องๆไปเที่ยวไหนกันมาบ้างหรือเปล่า ช่วงนี้นะครับ มันก็จะมีฝนตกบ้างนะครับ ยังไงก็เดินทางกันดีๆนะครับ เอาละครั้งนี้ A พามาที่นี่นะครับ พิพิธภัณฑ์ครุฑนะครับ หรือ GarudaMuseum เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ A เจอโดยบังเอิญนะครับ จากการนั่งไล่ Google Map นะครับ ซึ่งมันซ่อนตัวอยู่ลึกมากๆนะครับ ในนิคมอุตสาหกรรมบางปู และเปิดให้เข้าชมเพียงแค่อาทิตย์ละ 2 วัน คือวันศุกร์กับวันเสาร์เท่านั้นเองนะครับ และวันละ 3 รอบเวลาเท่านั้น นั่นก็คือ 10 โมง บ่ายโมง แล้วก็บ่าย 3 โมงนะครับ แต่ละรอบเนี่ยจะกินเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง โดยที่ใครไม่มีรถยนต์นะครับ ก็สามารถลงทะเบียนนะครับ ขอบริการรถตู้นะครับ มารับส่งได้นะครับ จากสถานี BTS เคหะนะครับ โดยที่อย่างที่เห็นนะครับว่าพอมาเข้าในนิคมอุตสาหกรรมบางปูแล้วพอเลี้ยวเข้าไปเพื่อจะไปที่พิพิธภัณฑ์นะครับ ยังเป็นป่าเลยนะครับ ตอนที่เอนั่งเอเจอตัวเงินตัวทองเนี่ยเดินตัดหน้ารถ จังๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าลึกลับซับซ้อนมากๆ
ถึงแล้วนะครับกับพิพิธภัณฑ์ครุฑนะครับนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะครับสมุทรปราการ แล้วก็อันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายตอนบ่าย 3นะครับ
เมื่อมาถึงนะครับเราก็ต้องมาลงทะเบียนก่อนเป็นอย่างแรกนะครับ มีชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ โดยที่เราก็จะได้นี่นะครับเป็นเหมือนกับเป็นพาสปอร์ตนะครับไปปั๊ม RC ตามห้องต่างๆนะครับ โดยที่ทุกรอบเนี่ยก็จะมีวิทยากรคอยบรรยายนะครับ จะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษก็แล้วแต่ว่ามีผู้ชมนะครับ เป็นชาวต่างชาติหรือไม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในพาสปอร์ตนะครับ ที่เราจะไปตามล่าหา RC กัน
ต้องขอเรียนแจ้งกฎกติกาในการเยี่ยมชมนะคะสำหรับเด็กโดยเฉพาะเลย ห้ามสัมผัส okay Do not touch okay ห้ามสัมผัสประติมากรรมที่จัดแสดงของเรานะคะทั้งหมด 6 โซนทั้งหมดเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณสามารถที่จะบันทึกภาพถ่ายนะคะ บันทึกวิดีโอ หรือ yeah, โอเคหรือจะเซลฟี่ตัวเองได้ตลอดเส้นทางเลยนะคะ ถ้าห้องไหนที่ มีแสงสว่างเพียงพอ ห้ามใช้แสงแฟลชโอเคไหมค่ะ และที่สำคัญข้อสุดท้าย เปลี่ยนระบบเสียงโทรศัพท์นะคะ เป็นระบบสั่นให้ดิฉันหรือลดเสียงลงด้วย จะขอบพระคุณอย่างสูง โอเคไหม You understand? ค่ะ
โดยที่แรกนะครับ วิทยากรเนี่ยจะกล่าวถึงกฎระเบียบในการเข้าชมของพิพิธภัณฑ์นะครับ ที่นี่มีข้อดีนะครับ ก็คือสามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ แล้วก็สามารถเซลฟี่ได้ แต่เพียงแค่ว่างดแสงแฟลชนะครับ โดยที่เขาจะกล่าวถึงนะครับ ความเชื่อเกี่ยวกับครุฑนะครับ
เรียบร้อยนะ
ถึงที่มาที่ไปนะครับ แล้วก็ จุดเริ่มต้นของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ
ครูจะผู้ เราได้นำไปใช้อย่างภาคภูมิใจ เราก็ต้องเป็นผู้ให้โดยสุจริตใจ ด้วยความเที่ยงธรรมและถูกต้อง นี่คือจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู
ทุกท่านขึ้นสวรรค์ ไปห้องป่าหิมพานต์ค่ะเชิญค่ะ ฝากกระเป๋าไว้ไหมคะจะได้ไม่ต้องถือไป โอเค
อ๋อไปแล้วครับไปข้างนอกนะครับ
โอเคค่ะเดินเลยค่ะ ถ้าผู้สูงอายุต้องการเก้าอี้นั่งบอกนะคะเราจะได้จัดเก้าอี้ให้ทั้งหมดเชิญค่ะเดินเลยค่ะ
เมื่อขึ้นมาข้างบนนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนที่2นะครับ ซึ่งจะจำลองโลกที่เป็นป่าหิมพานต์นะครับ ตามความเชื่อโบราณ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยนะครับภูเขาแล้วก็มหานทีต่างๆ รวมไปถึง สัตว์และสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในป่าหิมพานต์นะครับ เป็นตัวอย่าง
สอดแทรกด้วยน้ำเจ็ดสีนะคะชั้นใต้บาดาลสุดคือชั้นสีน้ำนม ขึ้นมาก็จะเป็นน้ำนมส้มสองน้ำ ที่เราต่างมารดาของนาคนะคะ ต่างมารดาของพุทธคือเกิดก่อน 1,000 ตอนเกิดก่อน 1,000 ตอนเป็นพี่ชายต่างมารดาเขามีศีรษะ 1,000 ศีรษะนะคะ
เมื่อพูดถึงครุฑนะครับ เราก็คงขาดไม่ได้นั่นก็คือพญานาคนะครับ โดยห้องนี้จะเป็นห้องที่พูดถึงตำนานนะครับ ซึ่งมีความเกี่ยวเนื่องกันนะครับของครุฑกับนาค แล้วก็การห้ำหั่นกันนะครับ ระหว่างครุฑกับนาคนะครับ เพื่อไปสู่ห้องที่มีวิดีทัศน์ถัดไปนะครับ เกี่ยวกับตำนานอิทธิฤทธิ์ของพญาครุฑ
ผู้ถือกำเนิดขึ้นภายใต้พละกำลังจากพรของฤาษีและสมบัติ มิอาจทนเห็นมารดาของตน ตกเป็นทาสรับใช้นางกัดครุมารดาแห่งพญานาค จึงไต่ถามพญานาคถึงวิธีที่มารดาจะเป็นอิสระ
ของไว้
สำหรับวิดีทัศน์นะครับ A จะเอาตัวเต็มไปไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ
เชิญค่ะ
ใครสนใจเนี่ยไปดูกันได้นะครับ
เชิญนั่งค่ะห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่พูดถึง
และอันนี้เป็นห้องส่วนถัดไปนะครับ จะพูดถึงเกี่ยวกับครุฑ
คุณสมบัติขององค์มหาราชนะคะว่ามีความสำคัญยังไงต่อ
ใน สังคมไทยบ้านเรานะครับ ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ต่อไปนะครับจะเป็นโซนสุดท้ายและเป็นโซนไฮไลท์ของพิพิธภัณฑ์ครุฑแห่งนี้นะครับ นั่นก็คือโซนที่รวบรวมนะครับ ตราครุฑนะครับจากสาขาธนาคารต่างๆ ของอดีตธนาคารเก่าแก่ธนาคารหนึ่งของประเทศไทยนั่นคือธนาคารนครหลวงไทยนะครับ ซึ่งเราจะรู้ว่าต่อมาเนี่ยจะกลายเป็นธนาคารธนาชาตินะครับ และปัจจุบันตอนนี้ก็กลายมาเป็นธนาคารที่ดีๆแล้วนะครับ ซึ่งหลายอันเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากๆ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับพิพิธภัณฑ์ครุฑที่เอพามาในวันนี้ ต้องบอกว่าค่อนข้างจะน่าสนใจอยู่พอสมควร แต่เนื้อหาอาจจะ ยังไม่ครอบคลุมเท่าที่ควรนะครับ สำหรับคนที่สนใจสามารถ เข้าไปลงทะเบียนเพื่อขอมาเที่ยวชมได้นะครับ เดี๋ยวเอจะทิ้งลิงก์สำหรับการ ลงทะเบียนเอาไว้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมีแค่ วันศุกร์กับวันเสาร์นะครับ วันละ3รอบเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ไม่มีรถโดยสารสามารถลงทะเบียนขอใช้บริการรถตู้ได้นะครับ โดยที่มาต่อรถที่ BTS เคหะสมุทรปราการนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้ยังไงเอก็ขอตัวกลับก่อนนะครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ Super Thanks <laughs> ยังไงก็ วันนี้ไปก่อนนะครับ มีอะไรคอมเมนต์กันได้หรือแนะนำสถานที่เที่ยวหรืออะไรที่น่าสนใจนะครับเอสายวัดแล้วก็พิพิธภัณฑ์อยู่แล้ว ไงแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
พญาครุฑผู้นางวินตาผู้ถือกำเนิดขึ้นภายใต้พละกำลังจากพรของฤาษีและสมัคร มิอาจทนเห็นมารดาของตน ตกเป็นทาสรับใช้นางกัตถุมารดาแห่งพญานาค จึงไต่ถามพญานาคถึงวิธีที่มารดาจะเป็นอิสระ น้ำอมฤตจากพระจันทร์ สรรสร้างอมตะ นิรันดร์สู่ผู้ถือครอง พระอินทร์ได้เข้าขัดขวางพญาครุฑ ขนจากกายพญาครุฑร่วงหล่นลงเส้นหนึ่ง และได้ถวายให้แก่พระอินทร์ จึงได้นามว่าสุบรรณ แปลว่าขนอันงดงาม ครานั้น พระนารายณ์เทพผู้รักษา เสด็จขึ้นจากเกษียรสมุทร ด้วยอิทธิฤทธิ์อันแกร่งกล้า จึงมิอาจมีผู้ใดชนะ บัดนั้น ปางนารายณ์ทรงสุบรรณได้ถือกำเนิดขึ้น เหตุนี้เอง องค์ครุฑจึงเปรียบเป็นดั่งพาหนะของกษัตริย์ ผู้ทรงเป็นอวตารของพระนารายณ์ ครุฑจึงได้รับการนับถือ และยกให้เป็นสัตว์สัญลักษณ์แห่งแผ่นดินไทย นับแต่นั้นมา